หากมีคนมีความประสงค์อยากจะใช้หนี้สงฆ์ เนื่องจากว่าอาจจะเคยใช้ของสงฆ์เอาของสงฆ์ไปก่อนแม่นบ่ เขาก็เลยเอาเงินมาแทนวัตถุ ราคาประมาณซ้ำกันหรือหลายกว่ากัน และเอามาฝากไว้นำแม่ขาวหรือว่าไวยาวัจกรคนใดคนหนึ่ง ถามว่า แม่ขาวหรือไวยาวัจกรนั้นต้องแจ้งพระสงฆ์บ่แบบนี้แม่นบ่ คันบ่แจ้งเพิ่นก็บ่ฮู้ คันเพิ่นบ่ฮู้แล้วก็บ่สามารถขอบ่สามารถบอกได้ บ่สามารถจัดแจงได้ เพราะฉะนั้นไวยาวัจกรต้องสลาดเด้ เอาละคนเข้ามานี่เขาอาจจะบ่ฮู้เนื่องจากวินัยของพระสงฆ์เขาเจ้าบ่ได้เข้าใจ เขาเอาเงินมาถวายพระก็ปฏิเสธว่า อาตมาบ่รับเงินเด้อพระเพิ่นบ่รับเงิน เขาก็เลยไปวางไว้ในมือไวยาวัจกรซะ เอาคันสั้นเจ้าหาอีหยังถวายเพิ่นเลยเด้อ เขาก็บ่ได้บอกพระ พระก็เห็นอยู่เขาเอาเงินให้กันนะ และไวยาวัจกรก็บ่ได้บอกพระอีก แบบนี้นี่นะ พระบ่สามารถขอได้ พระบ่สามารถเว้าอีหยังได้เลย ถ้าให้ดีก็คือโยมบอกก่อนหรือว่าไวยาวัจกรแล้วก็มาแจ้งซะ แจ้งว่าเออข้าเจ้าเอาเงินมาไว้นำข้าน้อยเด้อทอนี่ทอนั่นเพื่อประโยชน์แก่การ สำระหนี้สงฆ์หรือว่าเพื่อถวายของสมควรแก่สงฆ์ หากพระสงฆ์ต้องการสิ่งใดให้บอกแจ้งข้าน้อยเด้อเพิ่นจึงขอได้เด้เพิ่นจึงบอกได้ บ่ให้เขามอบไว้ละ เงียบกิ๊บ พระก็เงียบกิ๊บคือกัน บอกแจ้งบ่ได้ขอบ่ได้ คือกันในกรณีเขามาใช้หนี้สงฆ์ก็เหมือนกับตอนเขามาถวายและพระปฏิเสธนั่นแหละ เพราะจังได๋พระก็บ่รับเด้ เนาะ แต่ว่าของนั้นเป็นของสงฆ์บ่ล่ะก็เป็นของสงฆ์แต่พระบ่รับซื่อๆพระรับเพื่อตัวเองเป็นอาบัตินิสกี ต้องสละทิ่ม แสดงอาบัติปาจิตตี รับเพื่อบุคคลอื่นรับเพื่อเจดีย์รับเพื่อเสนาสนะเป็นทุกกฎ แต่ของนั้นก็ต้องสละทิ่มคือกัน เพราะฉะนั้นญาติโยมผู้สลาดผู้ประสงค์บุญ ก็ต้องหาวิธีเอาอาจจะไปมอบไว้ในมือไวยาวัจกรหรือว่า บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือเพิ่นได้นะกะ แจ้งความประสงค์ต่อเพิ่นว่าอยากเฮ็ดอีหยัง โอ้ยข้าน้อยต้องการถวายอาหารเท่ากับมูลค่าประมาณหนึ่งล้านกีบ พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ต้องการหยังก็ให้บอกกับทิศพระเด้อ หรือบอกกับแม่ออกเจ็บเด้อจังซี่นะ เพิ่นก็สามารถบอกได้ หากว่าญาติโยมคนนั้นบ่ฮู้เว้าเราบ่บอกหยัง เพิ่นก็ขอบ่ได้เว้าบ่ได้ คันแม่นออกเจี๊ยบบ่ทิศพระ เออ มีอุบาย เป็นผู้เข้าใจสลาดในวินัยของพระสงฆ์ ก็เข้ามาบอกเลย แม่ตู้นี้ พอตู้นั่น โยมคนนี้ โยมคนนั่น เอาเงินมาไว้นำข้าน้อยหนึ่งล้านเด้อข้าน้อย หากครูบาอาจารย์ต้องการสิ่งใดเพื่อประโยชน์แก่สงฆ์ หากเขาปวารณาสงฆ์นะ คันว่าส่วนตัวก็หากครูบาอาจารย์ต้องการสิ่งสมควร อันใดก็ให้บอกข้าน้อยได้เด้อ แบบนี้เพิ่นก็ขอได้ เว้าได้ นะ เพราะเขาก็ต้อง เข้าใจ และก็สลาดในวินัยเอง อยู่วัดดนแล้วแหละเนาะ อยู่วัดมาหลายปีแล้ว บางคนห้าปีหกปี บางคนเจ็ดแปดปีแล้วได้ จะบ่สลาดอยู่บ่ได้เลย ต้อง ต้องสลาดเลยได้ <laughs> ต้องสลาดแหละ ช่วยเหลือพระสงฆ์ได้เนาะ บ่ซั่นคันเพิ่นไปขอมาก็เป็นนิสกี ของนั่นก็บ่สมควรแก่ทุกองค์เลย ได้ทิมละล่า ทิมละล่ากับเมตุติกและได้สัน ได้บริโภคอะ
แล้วมันก็เป็นการที่แบบว่าญาติโยมเขาเจ้าเอามาใช้เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้แจ้งพระสงฆ์จังซี้ มันก็เป็นการใช้หนี้สงฆ์สำเร็จอยู่บ่คะ
อ้าว คันเขาน้อมไปหาสงฆ์ ของนั่นก็เป็นของสงฆ์ได้ แต่ว่าสงฆ์ยังบ่รับรู้เด้ สงฆ์ยังบ่รับรู้ เนาะ สงฆ์ยังบ่รับรู้ มันก็เชื่อเป็นของสงฆ์ได้ในกรณีที่เขาเจาะจงสงฆ์แล้ว หากว่าบุคคล นั่นบ่ได้เอามาใช้ในวัตถุประสงค์ของเขา ผู้รับไว้ก็จะ จะมีโทษ คันเอาไปใช้แนวอื่นสินะ ที่บ่ได้ตามจุดประสงค์ของเขา แม้แต่พระเองนี่นะ เพิ่นบอกว่าทายกกล่าวอย่างใด พึงกระทำอย่างนั้น ทายกเขาว่าไปแต่ว่าเขาน้อยต้องการถวายจีวรเด้อ เจ้าก็ต้องจัดแจงเข้ากับจีวรเท่านั้น ใครนอนขอถวายสิ่งที่สมควรหรือว่าขอปวารณา เกี่ยวกับกุฏิเด้อ ก็ต้อง บอกแจ้งได้เกี่ยวกับกุฏิเท่านั้น เขาปวารณาเกี่ยวกับเจดีย์ เขาก็ต้องบอกแจ้งเกี่ยวกับเจดีย์เท่านั้น บ่สามารถเฮ็ดแบบอื่นได้ นอกจากเขาบ่ได้เจาะจง เขาบอกว่าปัจจัยสี่ คันปัจจัยสี่ก็ได้ทั้งสี่อย่าง จีวรก็ได้ บิณฑบาตก็ได้ เสนาสนะ คีรณะเภสัชบริขารก็ได้ หรือเขาบอกว่ามอบถวายแก่พระสงฆ์ มอบสิ่งที่สมควรปวารณาแก่พระสงฆ์ บ่ได้เว้าหยังเลย บ่ได้เจาะจงหยังเลย พระสงฆ์ก็สามารถขอ ในสิ่งที่สมควร ประเภทใดก็ได้ขอให้มันสมควร นะ แบบนี้ อ่ะ มีอย่างอื่นบ่?